ครับ สวัสดีครับ ผมชายนะครับ ฝ่ายขายนะครับ วันนี้ผมมาแนะนำรถ Mazda2 นะครับ รุ่น 1.3 S Later นะครับ MY 22 นะครับ คันนี้นะโปรโมชั่นเดือน 9 นะครับ โปรนะครับ ย้ำนะครับ ฟรีดาวน์ 20%นะครับ ตัดปัญหาเรื่องคนค้ำของลูกค้านะครับที่ไม่มีคนค้ำนะครับ รวมถึงตัวเครดิตลูกค้าไม่ค่อยจะดีนะครับ คันนี้นะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับอายุงานที่ลูกค้าไม่ได้เยอะนะ 6 เดือนนะครับ หรือว่ายังไม่ถึง 6 เดือนนะครับ นักศึกษาจบใหม่นะครับ เงินเดือนไม่ได้เยอะมากนะครับ คันนี้นะครับตอบโจทย์นะครับ ใช้เงินออกรถไม่เยอะนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์ 20%นะครับ ใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับนี่ครับฟรีดาวน์ 20%นะครับ แถมชุดแต่ง Extream รอบคันนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันนะครับ เราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ ครับวันนี้ผมมาแนะนำรถ Mazda2 นะครับที่ผมกล่าวโปรโมชั่นไว้ข้างต้นนะครับคันนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่ทำงานนะครับ ไม่ถึง 6 เดือนนะครับ หรือนักศึกษาจบใหม่นะครับ โปรนี้นะครับดียังไงนะครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ให้ 20%นะครับไม่คือพูดง่ายๆนะครับคันนี้นะฟรีดาวน์ 20 คือลูกค้าไม่ต้องค้ำประกันนะครับ รายได้ 15,000 บาทขึ้นไปก็ซื้อคนเดียวได้เลยนะครับคันนี้ได้อะไรบ้างนะครับผมพาไปชมนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Mazda2 นะครับ 1.3 S Leather Sedan นะครับ รุ่นนี้ผมมีให้ทั้ง 4 และ 5 ประตูนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ นอกจากจะได้รถที่สวยแล้วนะออปชั่นครบจัดเต็มนะครับ แล้วยังได้ตัวนี่ครับ ชุดแต่งจะเป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ของ Extreme แล้วขอบแดงสวยมากนะครับ รุ่นนี้นะครับผ่อนไม่แพงนะครับ เดือนละ 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ นี่ครับสิ่งที่น่าสนใจนะครับจะเป็นตัวไฟหน้านะเป็น LED นะครับพร้อม Daytime นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรองท็อปนะครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ นี่อย่างที่ผมบอกได้ประกันภัยชั้น1นะครับรวมถึงตัวสีนะครับ คันนี้ราคา 669,000 บาทนะครับเป็นรุ่น S Leather รองท็อปนะครับ ไฟหน้าดูครับ สว่างมากนะครับ รุ่นนี้เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ สีค่อนข้างพรีเมียมนะครับ ใครที่อยากได้รถนะครับ ที่เป็นตัว 4 หรือ 5 ประตู ผมมีให้ทั้ง 2 รุ่นนะครับ 4 กับ 5 ประตูนะครับ นี่ครับผมแถมชุดแต่งรอบคันให้ด้วยนะครับ นอกจากจะฟรีดาวน์ 20%แล้วนะครับ ลูกค้ายังได้ตัวชุดแต่ง Extreme สวยๆนะครับ ขอบแดงสวยมากนะครับ รุ่นนี้ นี่ครับ ถ้าเป็นรถ ทรง 4 ประตูนะครับ ก็จะได้นี่ครับ ชุดแต่งแบบเต็มอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัว 5 ประตูนะครับ ผมจะมีสปอยเลอร์ให้ด้วยนะครับ ผมแนะนำดูรอบๆรถก่อนนะครับ สีเทา Machine Grey ครับ รุ่นนี้มีความพิเศษยังไงดูครับ สีสวยมาก ผมพาดูรอบๆรถก่อนนะครับ รวมถึงตัวด้านท้ายนี่ครับท่อคู่ อันนี้เป็นท่อคู่นะครับ ชุดแต่ง Extreme สวยมาก ใส่ท่อคู่นะครับ แต่ท่อออกจริงจะเป็นข้างเดียวนะครับ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับ พร้อมกล้องนะครับ ครับ ถ้าเป็นตัวซีดานนะครับ ท้ายค่อนข้างลึกนะครับ มือหนึ่งแขนนะครับสามารถที่จะเอื้อมได้ใส่ของได้ดีมากนะครับ ใครที่อยากได้รถที่เก็บของได้เยอะต้องเป็นทรงซีดานนะครับ นี่ครับ เก็บของได้เยอะเบาะก็พับได้นะครับ แบบ 40-60 นะครับ ตัวนี้จะมีตัวไล่ฝ้าพร้อมตัว เสาอากาศนะครับ ตัวนี้จะมีแก๊ปหลังให้อยู่แล้วนะ เป็นสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับนี่ครับ ภายในก็กว้างนะครับ นั่งสบายนะครับสำหรับคนที่สูงอย่างผมนะ180 ก็นั่งได้นะครับ เข่าไม่ติดนะครับ ผมนั่งให้ดูนะครับ นี่ครับ ตำแหน่งก็พอดีนะครับ นั่งได้ไม่อึดอัดมากนะครับสำหรับ ในรถ Mazda2 ตัวนี้นะครับ ผมว่าขึ้นลงเข้าออกง่ายนะครับ ได้ล้อแม็กที่สวยนะครับ อันนี้ล้อแม็กจะเป็นขอบ 15 นิ้วนะครับ ยางค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ใช้ยางของ NSF นะครับ ของ Dunlop ยางอย่างดีนะครับ ผมเน้นให้ดูตัวชุดสเกิร์ตที่ผมให้นะครับ ลูกค้าฟรีดาวน์ให้ครับคันนี้ 20%นะครับ ผมพาดูข้างในรถ นี่ครับ สิ่งที่ลูกค้าจะได้นะครับ จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ รวมถึงนะครับได้เบาะไฟฟ้าไม่พอสำหรับรุ่น S Leather นะครับ MY 22นะครับ ตัวนี้จะได้ตัวเบาะไฟฟ้าเพิ่ม Memory ให้ 2 ตำแหน่งด้วยนะครับ รวมถึงระบบ iActive Sense นะครับ จะมีตัวTraction Control นะครับ GVC Plus ครบหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับ รวมถึงตัว Multifunction นะครับ Paddle Shift นะครับ ตัวนี้จะมี Cruise Control แบบคงที่นะครับ ตัวนี้จะมีบลูทูธให้ด้วยนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังหน้าจอนี่ครับ หน้าจอจะเป็นหน้าจอแบบActive Driving Display นะนี่จะเป็นตัวโชว์หน้าปัดนะครับ รวมถึงตัวหน้าจอตัวนี้จะเหมือนตัวท็อปในรุ่น MY 23นะครับ ตัวนี้ ส่วนตัวออปชันก็ครบหมดแล้วนะครับ นี่ครับ Wireless Charge นะครับ ตัวนี้จะมี Apple CarPlay นะครับ Android Auto แบบไร้สายนะครับ นี่ครับแดชบอร์ดทุกอย่างจะแบบบุนุ่มทั้งหมดนะครับ คุ้มมากนะครับรุ่นนี้ผมพาไปดูในส่วนของตัว น้ำมันกับตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้นะครับประหยัดน้ำมันอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ครับรองรับน้ำมันสูงสุดนะครับ E20 นะครับ ถ้าเป็นในรถ Mazda นะครับ จะเติมโซฮอล91 ไม่ได้นะครับ นี่ครับ ผมพาให้ดูย้ำนะคันนี้ฟรีดาวน์ 20%นะครับ ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ ผมพาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ส่วนตัวไฟหน้าค่อนข้างที่สว่างนะครับสำหรับ LED รุ่น Mazda2 ตัวนี้นะครับ สำหรับในรุ่น Year 22 นะครับ MY 22 นะครับ ก็ยังได้ฝาครอบเครื่องอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Skyactiv G นะ เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันนะครับ ได้ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เหมาะกับ คนที่รายได้ 15,000 บาทขึ้นไปนะครับ ผ่อนสบายๆนะครับ รวมถึงตัว น้ำมันนะครับ ไม่ได้กินน้ำมันมากนะครับ ตัวนี้ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขึ้นเขาสบายนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ 93 แรงม้านะครับ แรงบิด 123 นิวตันเมตรนะครับ นี่ครับ ออปชันนะครับ ครบหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นตัว Mazda 2 นะครับ รุ่น S Leather นะครับ ของมีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถรุ่นนี้นะครับ ย้ำนะครับ ฟรีดาวน์ 20%นะครับ ทักไลน์ผมได้ 24 ชั่วโมงนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ